บ้างลูก
สวัสดีครับนัท ศุภณัฐครับ
สวัสดีครับปิงโอบนิธินะครับ
เห็นว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันพิเศษเนาะที่จะได้มาเจอกับแฟนๆเป็นงานอะไรยังไงบ้างลูก
ครับ ก็ผมก็ตื่นเต้นนะครับตอนแรกๆก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าวันนี้ยิ่งจะได้ร่วมงานกับแบรนด์
อืม
MELA ด้วยแล้วก็
อืม
ยังจะได้เจอกับพวกแฟนคลับที่แบบคอยสนับสนุนพวกเรามาตลอด
อืม อืมอืม
ผมก็เลยแบบว่าอยากจะทำวันนี้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมพี่ได้นะคะตื่นเต้นไหม
อืม
ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจเพราะว่าวันนี้แบบเป็น 30 ผู้โชคดีจากทาง MELA แล้วก็เป็นแบบว่า
อืม
30 คนที่ support พวกเราอย่างที่พี่ปิงบอกครับก็
ครับ
อืม
ดีใจครับแล้วก็เหมือนก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้ร่วมงานกับทาง MELA แล้วก็ได้มอบความสุขให้กับทุกคน
อืมจริงๆมันมีมากกว่า30นะเธอแต่ว่าวันนี้เรามันต้องพิเศษจริงๆไงมันได้แค่30
เข้าใจครับ
เออแต่ว่า30วันนี้ที่เรามอบความสุขเรามีอะไรมามอบกับแฟนๆบ้างเห็นว่ามีเพลงพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
เออ
เรามีเพลงคนละเพลงเนาะวัน
อืม
ครับผม
นี้แล้วก็ มีกิจกรรมมีเล่นเกมมีการแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สรรสร้างสูตร
อ่า
ของแบบ MELA ที่แบบว่าปกติเราจะ
อืม
อ่า
ชงน้ำเปล่าแล้วก็แบบเอ้ยเอาไปชงกับแบบน้ำผลไม้ใดๆแล้วก็แบบ
อ่า ใช่ครับ
อืม
มีเล่นเกมแล้วก็มีถ่ายรูปแบบ Exclusive กับแฟน
ถ่ายรูปเซลฟี่ ใช่
อืมอืมอืม
อืม เรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียว
จะเต็มมากๆฮะ
อืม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 
อืม จริงๆแล้วส่วนตัวทั้งคู่ดูแลตัวเองยังไงบ้างเออถามใน part ของการดูแลตัวเองบ้างดีกว่า
ๆอุ๊ยมีเวลาสัก3 วันไหม
อุ้ยสองคนเลยเหรอโอเค record ทิ้งไว้ <laughs> เสร็จแล้วโทรตามยังไงอ่ะอย่างนัดก่อนนัดดูแลตัวเองยังไงบ้างลูก
ก็ถ้าอย่าง
อืม
basic ก็เหมือนที่แบบเขาชอบพูดกันอะไรอย่างงี้แบบดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม เออ เออ
พบหมอบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้แล้วก็แล้วก็ต้องมีเรื่องของวิตามินอาหารเสริม
เออ อืม
ใดๆที่แบบว่าเหมือนเราใช้ร่างกายค่อนข้างแบบ
ครับ
หนักเนาะแบบ overdose แล้วก็ช่วงนี้แบบมี fan meet ด้วยแล้วก็
อืม
คือนัทเป็นคนชอบทานอาหารเสริมอยู่แล้วแบบก็คือ แน่นอาหารเสริมเป็นหลัก
บำรุงบำรุง
อืมอืมอืมพี่ปิงอะครับ
ก็สำหรับผมก็คิดว่าต้องแบบหมั่นดูร่างกายตัวเองเช่นแบบว่าร่างกายช่วงนี้เราร่างกายเรากำลังบ่งบอกอะไรอย่างเช่นถ้าสมมติว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่าผิวเราหมองคล้ำผิวเราแห้งเราก็อาจจะต้องแบบกลับมาดูแลบำรุงตัวเอง
อืม
ด้วยวิธีที่แบบแตกต่างกันออกไป
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามีแต่ตัวเราเองนั่นแหละครับที่แบบรู้ว่าจะต้องดูแลแบบไหนออกมาให้ดีที่สุดแต่ว่าถ้าไม่รู้ก็แบบถามผู้เชี่ยวชาญ
อืม อืมถามนัดได้
อะไรนะ
นัดช่วยแนะนำบ้างไหม แอบมีช่วยแนะนำบ้างไหมว่าแบบพี่ปิงวันนี้เธอต้องเพิ่มตรงนี้ลดตรงนี้อะไรอย่างงี้มีไหมเวลา
เออ
เป็น feel ให้ทำทุกวันทำไปก่อนเกินเกิน
แบบออกงานด้วยกันอะไรเงี้ย
ให้ทำ
เอาเงินเกินไว้ก่อนอยากอ่ะ
เกินเกินไปก่อนเอาเกิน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 ไปก่อน
อย่างน้อยต้องทำทุกวัน
อืมอืมอันนี้ก็แค่เป็นแค่งานแรกเนาะที่ได้เจอกับแฟนแฟนๆใน part คู่แต่หลังจากนี้ก็รอติดตามกันเนาะว่าจะเจอใน
ใช่ครับ
part ไหนกันบ้าง
ใช่
อืม
นี่ถามย้อนไปกับว่างาน fan
แฟนมีต
meet หน่อย
เป็น
เป็นยังไงบ้างสำหรับ
ที่เพิ่งจบไป
part ของเราเอาพี่นัทก่อนพี่นัทก่อน งาน fan meet fan meet fan meet
แฟนมีต
อ๋อเป็นไง
เป็นไงบ้าง
ที่เพิ่งจบไป
บ้างก็
2 วันจุก
สนุกครับจริงๆแล้ว
ใช่
ต้องบอกว่า ตอนซ้อมจริงๆเครียดเหมือนกันเพราะว่าถ้าอย่างที่หลายๆคนได้เห็นว่ามันมีทั้งแบบว่าเรื่องของ ทั้งร้องทั้งเต้นอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวคือเป็นน่าจะเป็นงานแรกที่แบบต้องเต้นอย่างจริงจังอะไรเงี้ยครับร้องก็จริงจังเต้นก็จริงจังแต่ว่า
อืม อืม
พอท้ายที่สุดแล้วพอวันโชว์จริงๆแล้วอะ เหมือนโฟกัสมันเปลี่ยนไปแบบที่ผ่านมาตอนซ้อมเราก็จะแบบเฮ้ยฉันต้องร้องให้ดีฉันต้องเต้นให้ดีฉันต้องแบบทำทุกอย่างให้ดีแต่ว่า พอจริงๆแล้วแบบมันแบบสุดท้ายแล้วเราทำอยากให้คนดูแบบมีความสุขโฟกัสมันเปลี่ยนคือแบบฉันจะทำยังไงก็ได้ให้แบบเธอต้องมีความสุขเธอต้องมาเต้นกับฉันเธอต้องแบบมาร้องกับฉันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราแบบสบายมากขึ้นสนุกขึ้นแล้วก็
อืม
พอขึ้นเวทีไปมันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างได้เจอทุกคน
ๆพอขึ้นบนเวทีแน่นอนว่าภาพที่เราเห็นคือแฟนคลับเยอะมากๆสั่นไหม <laughs> หลายๆคนบอกว่าบางคนขึ้นไปแล้วแบบสั่นนะมือทรงมือสั่นอะไรเงี้ย
แต่ไม่สั่นเลยมันเหมือนแบบมันเหมือน
มีพลังเหรอ
มีพลังอะไรบางอย่าง
เออเออ
ใช่ใช่
จากที่แบบจากที่เราเหนื่อยวันที่อย่างวันที่สองอย่างเงี้ยคือนอน2-3ชั่วโมง
อืมอืม
เองนะแต่ว่าแบบ energy มันมาเต็มมากเหมือนนอน8ชั่วโมงแบบ
อืม
แต่ว่าพอเดินก้าวขาลงเวทีปุ๊บก็คืออ๋อหมดแรงแล้วเหมือนเดิมแต่บอกขึ้นปุ๊บมันเหมือนแบบสวิตช์ติด
มีพลัง
อืม
อย่างไง
ปิงละปิงละ
เพราะอย่างโชว์เดี่ยวของเราเดี๋ยวเอา part พี่
พี่นัดก่อนเหรออ่า
นัทที่สุดอย่างโชว์เดี่ยวของเราก็โอ้โหสร้างแบบเสียงกรี๊ดทั้งว้าวได้ทั้งงานเลยเนาะเออเป็นไงบ้างการฝึกซ้อมวันนั้นน่าจะหนักหน่วงเนาะ
ก็ เต็มที่ครับเราก็เต็มที่แล้วก็ด้วยความที่เพลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่
อืม
สื่อสารความรู้สึกของตัวละครสื่อสารความรู้สึกของวีอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้ดีทั้งใน part ของศิลปินแล้วก็ part ของอารมณ์ที่อยากให้คนดูรับรู้ถึงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของวี
อืม อืมอืมซึ่งเพลงนั้นมีชื่อว่า
คนไม่ค่อยดี
โอ้ยคนไม่ค่อยดีทำไมตัดพ้อเวอร์เพลงอะ
อะไรนะ
ทำไมเพลงมันตัดพ้อเวอร์
อะไรนะ
ตัดท้อตัดพ้อเออ
ตัดทอตัดทอมันเป็นเพลงแบบคือเป็นเพลงที่มีความน้อยใจแล้วก็มีความงอนมีความเสียใจว่าแบบ ก็รู้ว่าไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าก็จะให้ทำยังไงอ่ะแบบ
อ่า
ทำดีเท่าไหร่เธอก็ไม่รักฉันสักที
อืม
คือถึงแม้ว่ามันจะชื่อเพลงว่าคนไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่า
เออ เออแต่ยังไง
พี่นัทร้องดีมากผมเนี่ยเป็นคนที่ร้องต่อพี่นัทอยู่ทุกครั้งแล้วเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะผมจะรู้สึกแบบเวลาเขาเริ่มร้องปุ๊บผมจะเริ่มขนลุกละ
เออ เออ
ผมจะเริ่มแบบ มาละ <laughs> มันขนลุกคือทุกเขาทำได้ดีทุกครั้งและยิ่งในตอนโชว์ก็แบบว่าอาจจะมีอุปสรรคบ้างในการแบบว่า
อืม อืมอืม
ป่วยมีเจ็บคอแต่เขาก็ฝืน
อืมอืม
จนทำออกมาได้ดีทุกครั้ง
อืมอืมอืม
ครับ
แล้ว part ปิงอะคะ
ของผมก็เป็นเพลงเดี่ยวรักเองก็เป็นแบบเป็นครั้งแรกที่เราแบบได้มีโอกาสขึ้นมาโชว์บน
เออ อืม
เวทีมีคนดูแบบหลักพันคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ความรู้สึกพอกลับบ้านมายังไม่
อืมอืม
move on เลย
อืม
คือยังรู้สึก
ยืนเต้นหน้ากระจกอยู่
ยัง <laughs> ยังรู้สึกถึง feel วันนั้นที่แบบเราไปอยู่บนเวทีแล้วก็
อืม อืมอืม
พอมานั่งนึกว่าเอ้ยเราทำมาได้ไงวะปัจจุบันนี้เราได้เป็น นักแสดงแล้วก็ยังได้เป็นศิลปินด้วยคือแบบรู้สึกว่าเหมือนกับได้ทำตามความฝันความฝันเป็นจริงมาอีกก้าวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 ชื่อเพลงอะไรนะของเรา
ชื่อเพลงเดี่ยวรักเองครับ It's alright
อ่ารักเลยไม่ได้ต้องเดี๋ยวรัก
อืม
ก็ถ้าใคร
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
รอเนาะรอ
ไม่เป็นใครใครไม่รักเดี๋ยวผมรักเองฮะ
เออก็ feel จริงๆมันคล้องกันนะ
อ่าตอนนี้รักยัง
อะไรนะ
มันคล้องกันนะเออ
เออของจอง
เออเออ
แต่ตอนนี้รักยังคะ
รักแล้วครับ
เออ
เออ
อืม
รัก
เออจริงๆอยากมี part แบบโชว์คู่ไหมแบบมีเพลงคู่อะไรอย่างงี้ให้แฟนๆได้แบบเออได้ฟินกันบ้างไหมคะ
อันนี้ก็ต้อง
อืม
เรียนแจ้งไปทางผู้ใหญ่
เออ
อาจจะต้องแบบเพิ่ม
แล้วแต่ผู้ใหญ่
สักเพลงสองเพลงสามเพลงสี่เพลง
อืม
โอ้
โอ้โห
ยเป็นอัลบั้มเลยอัลบั้มเลย
อ่ะอัลบั้มหนึ่งแล้วอัลบั้มหนึ่งแล้วเออเออ
เดี๋ยวผมเป็น support พี่นัทเองนะ
เออ
เออ
ฮะพี่นัทให้พี่นัทเป็นคนร้อง
ให้พี่นัทนำเหรอ
ใช่
ให้นัทนำปิงตามเออ
เออ
ทางนี้พูดถึง part ของการทำงานคู่ของเราบ้างเป็นยังไงบ้างเออพอได้มาเรียนรู้ในซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างอ่ะพี่นัทก่อน
ก็ จริงๆมัน พอช่วงจังหวะเวลาที่ทำงานมันเครียดอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แบบ คือตอนที่เวิร์กช็อปตอนอะไรอย่างเงี้ยมันเครียดเพราะว่าเราก็อยากจะทำมันให้ออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอถึงเวลาไปกองจริงๆแล้วอะ มัน มันพูดว่าไงเดียวมันต้องสนุกมันก็ไม่ได้มันกลายเป็นสนุกเนาะแบบบรรยากาศในกองมันทำให้เราสนุกแล้วก็ relax แล้วก็อยู่กับ moment ตอนนั้นอะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบดี
ครับคือ
อืม
ถึงแม้บางซีนมันจะแบบมีความยากแต่ว่าเราก็ต้องแบบมีการแบบเข้ามาปรับจูนกันมีการไปเวิร์กช็อปแล้วซึ่งพี่นัทเองเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ส่งรับส่งได้ดี ผมอาจจะแบบว่ายังใหม่แต่ว่าพี่นัทเองเขาก็คือคอยช่วยคอยแบบรอเราให้เราแบบว่าตามเขาให้ทันแล้วเขาเป็นคนที่รับส่งดีฮะ
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
ทำให้ผมได้รู้สึกแบบว่าโอเคแบบมีความรู้สึกที่มันเข้ามาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมซึ่งในทวิตเตอร์ก็แบบมีคนพูดแบบแซวของคู่เธอว่าเอ้ยอย่างพี่นัทเองในซีรีส์อาจจะดูแบบ เขาเรียกนะดูตึงๆแต่พอจริงๆหลังกล้องก็คือมีความน่ารักแบ๊วสดใสส่วนพี่ปิงนี่คือมาดขรึมก็คือพอมาหลังก็
ยังไง
นุ่มนิ่มเหมือนกันนะเออ
เขาเรียกว่า
ยังไงยังไง
taste ที่สร้างกับรักที่เป็น
เออเออเอออ่ะ taste ที่สร้างของแต่ละคนเป็นยังไงอ่ะอย่างของพี่นัทก่อน
เป็นยังไงเป็นยังไง
taste ที่สร้างที่เราสร้างไว้เลยในซีรีส์เรื่องนี้
ที่เราสร้างในซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นแบบว่าเป็นแบบเท่นิ่งแล้วก็แบบว่าเขาจะมีความแบบเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นอะไรก็เป็น
เออ อืม <laughs> แล้วถ้า
รัก
<laughs> เรา
เป็นตัวเราจริงๆ
ที่เป็น
ชิน
อ่ะถ้าสมมติถ้าเราเป็นตัวเราจริงๆเราจะเป็นเพื่อนที่ดีแบบนั้นไหมที่แบบคุยช่วยทุกอย่างอะไรขนาดเนี้ยจริงๆเราเลือกที่จะบอกความจริงไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะไร เราก็เราก็ช่วยเราก็ช่วยอะแบบหมายถึงว่าเพื่อนเราเราก็ช่วยอยู่แล้วว่าแบบต่อให้สมมติว่าไม่ได้แบบว่าจะแอบรักแอบชอบหรือว่าแอบอยากได้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องช่วยเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
เนาะ เออ เออเออ อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
โอ๊ยเธอจะโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวไปบังแล้วก็แบบ
เอ๊ะ อะไรวะ
ตอนนั้นอาจจะคิดนิดนึงว่าเป็นเรื่องของการใช้เสียงไหมแบบตะโกนว่าเฮ้ยมาแล้วอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออ
แบบถ้าเราเห็นก่อนว่าเป็นการใช้เสียงว่าเออมันจะได้ไม่มีใครต้องเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออคือตอนนี้คือยังเจ็บอยู่ว่าทำไมกูต้องตาย
เออเราคิดว่าเฮ้ย situation นั้นจังหวะของการเดินทางของเสียงกับตัวเราอะไรมันไวกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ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  เออเออเออ แล้วฝั่งปิงอะค่ะจริงๆแล้วเราเป็นคนแนวไหนคะนุ่มนิ่มไหมหรือว่า
ก็ จริงๆแล้วก็เป็นคนแบบ ค่อนข้างที่จะตลกดีกว่าครับค่อนข้างที่จะตลกแต่ก็เป็นแบบว่า
อืมอืม
introvert นะจริงๆแล้วคือถ้าแบบไม่สนิทกับใครก็จะแบบพูดน้อยแต่ถ้าได้สนิทปุ๊บได้เปิดใจก็จะคุยเยอะ
อืมอืม อืมอืม อืมอันนี้ถือว่าสนิทแล้วเนาะพูดเยอะ
ครับ
อ่ะจบเลยจบเลย introvert มาเลย introvert มาเลยที่สองคนมี moment ที่ทำอะไรด้วยกันบ้างไหมคะเหมือนกิจกรรมที่ประทับใจมีไหม
มี
อืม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 
นะฮะคือเราก็อยู่กันมาเป็นปีแล้วครับก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่
อืมอืม
Boy Journey แล้วฮะ
อืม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 
moment เช่นแบบว่า
ใครทหาร
ใครทหาร
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
ใคร
ใครทหาร
อ๋ออ๋อ
ทหาร
เออ
ต้องลองย้อนกลับไปดูได้ครับแบบว่าวันนั้นพี่นัทเขาก็เต็มที่ผมเองก็เต็มที่
เออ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  อืมอืม
อืม
พูดถึงการ support
กิจกรรมอะไรที่ชอบทำด้วยกันคะ
กิจกรรมชอบทำด้วยกัน
จะทำด้วยกัน
นอน
หยุมหัวกันดีไหมครับ
อยู่มัวเออเออจริงๆเราเหมือนคู่กัดกันไหมสำหรับคู่เราเป็น part แบบนั้นไหมหลายหลายหลายคู่
ไม่ ฮะ
ก็คือซับกันตลอดใครยอมใครมากกว่ากันสองคนนี้
ผมคิดว่าผมน่าจะต้องแบบว่าเป็นฝ่ายตามเขา
เออ เออเออ
ฮะ
นี่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะเนี่ย
ทำไมพี่นัทดุเหรอ
มอบเขาเรียกมอบ
เหรอพี่นัทดุเหรอพี่นัทดุไหม
มอบ ก็ไม่ได้ดูไม่ดูครับไม่ดูไม่ดู
อืมอืมอืมมีอะไรที่ประทับใจของกันและกันไหมคะ ที่ยังไม่เคยบอกเลยนะที่ยังไม่เคยบอกแต่วันนี้อยากให้บอก เนี่ย
งั้นผมก่อนละกันนะ
เออ
คือตั้งแต่วันแรกที่เราแบบได้รู้จักกับพี่นัทแล้วก็ได้รู้จักกับพี่เป๊ปอะครับพี่นัทเนี่ยแหละครับเป็นคนที่แบบเดินเข้ามาหาผม แล้วเข้ามา make friend เข้ามาแบบเปิดใจรับผมเข้ามาเป็นเพื่อน
กูจะร้องไห้เองนะ
คนแรกไม่เคยผมก็เลยรู้สึกว่า คนนี้เนี่ยแหละที่แบบว่า เราแบบ เขาเรียกว่ายังไงดีนะ เราเองเราก็เปิดใจที่แบบอยากจะ ตอนแรกๆเราก็อาจจะแบบศึกษากันแต่ว่า
อืมอืมอืม
มีปัญหาบ้างมีเรื่องราวดีๆบ้าง
อืม
แต่ผมก็คิดว่าแบบ วันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้แล้วเราก็ยัง มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ครับ
อืม
อืม
อุ๊ยตายแล้วฉันฟังแล้วฉันจะร้องเธอ
เมื่อกี้ฟัง
มอง
เหมือนแบบว่าอุ้ยเหมือนแบบงานแต่งเลยอะแบบสวมแหวนแล้วศึกษาศึกษาศึกษาดูใจอะไรอย่างเงี้ย
แหวนแหวนอยู่ไหนวะเออ เออ แสดงว่าเขาก็แบบให้ความสำคัญกับเราอยู่เอออะอย่างพี่นัทอะค่ะ
ถามอะไรนะ
<laughs> ฟังแล้วอินใช่ไหมมันอินไปอย่างพี่นัทเองแบบมีอะไรที่ประทับใจปิง
เออ
เออ
ไหมใน part ของการทำงานคู่กัน
ที่ยังไม่เคยบอกกัน
ก็
อะไรเงี้ย
เป็นเรื่องคือถ้าอย่างเรื่องการทำงานเนี่ยพี่เพียงเขาก็จะเป็นแบบว่า เหมือน support กันนะแบบเป็นคนที่ support เหมือนถ้าสมมติว่าเราทำอะไรขึ้นมาอย่างหนึ่งพี่ปิงเขาก็พร้อมที่แบบจะ support เราเลยหรือว่า เวลาที่เขาทำอะไรเราก็ support เขาอะไรแบบนี้แล้วเลยรู้สึกว่ามันทำให้การทำงานมันเป็นอะไรที่แบบ smooth มากขึ้นแล้วบวกกับว่าเรื่อง อย่างถ้าในเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามีอะไรก็คือแบบ พูดคุยกันได้อะไรเงี้ย
อืมอืมแต่ยังไม่เคยมีงอนกันใช่ไหม เออรีบเขียนนะรีบเขียนนะมีก่อนนี้ต้องให้รีบเขียนนะ
พูดได้ไหมขอโทรถามผู้จัดการก่อนอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ผมเขินไม่ไหวแล้วตอนนี้ครับ
ทำไมอ่ะอ๋อ
ไม่รู้
เขินเฉย งงเขินเฉย
เออ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเขาแต่เขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะเธออยู่ไปใกล้แล้วเธอแบบ เขินไหมหมายถึงว่าใน part ที่นอกเหนือจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับรู้สึกครับ
โอเครู้สึกเอาค่ะ
เหมือนกันทุกคนแหละครับ
อ่ะสาววายก็จิ้นเลย
นะ
ครับ
คะนี้ก็
เออ
สาวไว้ทำงาน
ตายเลยเออ
สมองไหลแล้วนะตอนนี้
สบายทำงาน
อืมอ่ะพี่
เออ
ต้องไม่
น้องของ
อ่ะ
เชื่อทุกคนต้องลองมาอยู่ใกล้ๆดูแล้วทุกคนจะรู้
เออ
เอออ่ะความดังความกระแสตอบรับที่ดีเนาะทำให้แบบนอกจากมี fan meet ที่ไทยแล้วตอนนี้เราก็ประกาศ fan meet ทั่วเอเชียเลย อืมมีความเตรียมความพร้อมอะไรกันไปถึงไหนยังไงแล้วบ้างคะ
โอ้ตอนนี้ก็คือหลักๆคือเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนี่ก็
อืม
ไปหาหมอมาตรวจเช็คแบบชุดใหญ่กระดูกเพราะว่าเราเต้นเยอะเรามี
อืม
ไปหาแบบ
อืม
หมอกระดูกหมอเสียงหมอสุขภาพทุกอย่างดูแลแล้วก็ซ้อม
อืมอืม อืมใน part ของแต่ละประเทศก็คือจะโชว์แบบเดียวกับที่ไทยไหมหรือว่ามีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ต้องรอติดตาม
ครับรอติดตามดีกว่า
เพราะว่า
พวกเรา
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเนาะเนาะอ่ะเป็นที่ไหนอะไรยังไงจำได้ไหมมีประเทศอะไรบ้าง
ครับก็เดี๋ยวที่แรกนะครับเดี๋ยววันที่
ชวนแฟน
15-16 นี้เราจะไปที่ฮ่องกงนะครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วก็ภายในเดือนเมษาเนี่ยครับจะไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี
ๆอืม
มีที่ไหนอีกนะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมีที่ไทเป
ไทเป
ครับแล้วก็
เวียดนาม
เวียดนาม แล้วนะ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ใช่ครับแล้วก็มีมาเก๊าครับแล้วก็มีพนมเปญ
อืมเยอะมาก
แล้วก็บราซิลที่สุดท้าย
อืมโอเค
ได้ไปไกลมากดีใจมาก
เออ อ่ะถ้าอย่างนั้นเนาะฝากถึงแฟนๆที่แบบ อินเตอร์หรือใดๆหรือแฟนไทยที่จะบินตามเราก็ตามแต่เนาะฝากถึง fan meet ทัวร์เอเชียทัวร์ของเราหน่อยค่ะ
ได้ครับผมอยากจะขอบคุณแฟนๆคลับ Pit Babe ทุกคนนะครับถึงแม้ว่าซีรีส์ของเราจะจบไปแล้วแต่ว่าทุกคนก็ยังตามสนับสนุนพวกเราอยู่ตลอดเลยพวกเราต้องขอบคุณมากๆเดี๋ยวพวกเราจะขอตัวไปทัวร์
อ่ะยังไง
fan meet กันก่อนสัก8-9เมืองทุกคนอย่าเพิ่งลืมพวกเรานะครับเดี๋ยวพวกเรากลับมามาเจอทุกคนแน่นอน
เออ
นะมีอะไรจะบอกแฟนคลับไหม
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support กันมาตลอดนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของ fan meet เนาะสำหรับใครที่คิดถึงว่าแบบเฮ้ยจะมีซีรีส์อะไรหรือเปล่าก็อยากให้อดใจรอกันนิดนึงแล้วก็ไปดู fan meet แล้วก็สนุกกับพวกเราในงาน fan meet กันต่อ
อืมฝากถึงแฟนๆต่างประเทศที่รอเจอเราด้วยไหมคะ แต่ละประเทศ
I would like to say thank you to international friends who always support us and see you in Pit Babe Asia Tour. Love you.
โอเคค่ะ
Welcome to Star Society.